เวลาพี่น้องเพื่อนๆสิใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับแต่ว่า หาด้ามบ่เห็นนะครับบางทีบ่มีด้ามนะครับมีแต่ใบ เฮ็ดแบบใดนะครับมันสิ ใช้ได้ง่ายๆนะครับมีวิธีแก้นะครับ นี่ครับนี่ครับ มีคัตเตอร์นะครับด้ามคัตเตอร์นะครับ ด้ามคัตเตอร์เก่านะครับ เอาใบคัตเตอร์ออกนะครับ เอามาใส่แทนด้ามเลื่อยได้สบายๆเลยนะครับ วิธีนี้ใส่ เลื่อยในที่แคบคับแคบได้นะครับพี่น้องครับ เอาไปทดลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เอามาใส่แทนใบคัตเตอร์ได้สบายๆนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองตัด พี วี ซี ให้เบิ่งนะครับ ง่ายครับพี่น้องครับ ง่ายนะครับ แบบนี้สูตรนี้ตัดในที่คับแคบได้สบายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ